เชฟกระบะโคโลราโดนะครับ ชื่อนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าบางที ไปหาของตามร้านอะไรแต่ละร้านนะครับ บางทีก็อาจจะ ไม่มีใครเขาเก็บนะครับ บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะครับ และ ตัวอย่างวันนี้นะครับก็คือเป็นอะไรชิ้นส่วนนะครับที่ อ่ามันเดินได้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ เวลาเราลื้อหรือเราถอดมาทำอะไรกันก็แล้วแต่นะครับ บางทีมันก็อาจจะปลิวหายได้นะครับ เราก็เลยนะครับเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับอะไรของเชฟกระบะหรือเชฟโคโลราโดนะครับ ก็คือเป็น อ่า เป็นประกับวาล์วนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เวลาเราตอบบางทีมันชอบหายเนาะเวลาหายปุ๊บเนี่ยทีนี้หาก็อาจจะลำบากนะครับ บางทีหาก็ไปดูตามร้านมันก็ไม่ค่อยมีใครเก็บแบบที่ผมบอกนะครับ ก็คือเป็น พวกนี้แหละก็คือเป็นประกับวาล์วนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนรองสปริงวาล์วนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อใครที่รื้อแล้วมันหายไปแล้วหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ อะไรที่มีของเข้ามานะครับ เราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆชิ้นส่วนตรงไหนหายก็สามารถทักเข้ามาถามได้ว่าเฮ้ยพี่พอมีไหมเหลือไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับอะไร ของเชฟกระบะ หรือเชฟอะไรทุกๆรุ่นเนาะนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับอะไรที่เดินและหายได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผม